มาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือของปารีสแซงต์แชร์แมงแจ้งกับสโมสรไปแล้วว่าต้องการออกจากทีมท่ามกลางความสนใจจากเรอัลมาดริดและท็อตแนมฮอสเปอร์ นายใหญ่เลือดฟ้าขาวเข้ามาคุมแปแชร์แทนโทมัส ทูเคิลที่โดนปลดออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ผลงานของเขาถือว่าไม่น่าประทับใจมากนักหลังพาทีมคว้าแชมป์เฟรนช์คัพได้เพียงแค่รายการเดียวแต่บอร์ดบริหารของปารีเซียงยังคงเชื่อใจโค้ชรายนี้และต้องการให้เขาอยู่คุมทีมต่อไปจนครบสัญญาในปี 2022 อย่างไรก็ตามล่าสุดปอเชติโน่แสดงเจตจำนงแล้วว่าต้องการก้าวออกจากตำแหน่งโดยตอนนี้เขารอฟังคำตอบจากสโมสรซึ่งเขาก็พร้อมปฏิบัติตามทุกอย่างไม่ว่าจะอนุมัติให้ลาทีมหรือคุมทีมต่อไป ปัจจุบันปอเชติโน่ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดที่กำลังมองหาโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนซีดานที่ลาออกไปรวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมเก่าของเขาที่มองหาเทรนเนอร์รายใหม่อยู่เช่นกัน ท็อตแนมฮอสเปอร์ตกเป็นข่าวต้องการดึงมาริโซ โปเชติโน่จากปารีสแซงต์แชร์แมงกลับมารับงานตำแหน่งกุนซืออีกรอบภายในสัปดาห์หน้าโดยคาดว่าโปเชติโน่จะร้องให้แฮร์รี่เคนอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาล โปเชติโน่เคยคุมสเปอร์ระหว่างปี 2014 ถึง 2019 ก่อนถูกบอร์ดบริหารไก่เดือยทองปลดออกจากตำแหน่งเมื่อพฤศจิกายนปี 2019 ที่พาทีมหลังอันดับ 14 บนตารางคะแนนและถูกแทนที่โดยโชเซ่ มูรินโญ่ โปเชติโน่เข้ารับตำแหน่งกับแปแชร์เพียงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและพาทีมประสบความสำเร็จในเฟรนช์ซูเปอร์คัพและเฟรนช์คัพแต่พลาดท่าจบลีกเอิงในอันดับ 2 ของตารางชวดแชมป์ลีกสูงสุดครั้งที่ 2 ในรอบ 9 ปี รวมทั้งมีรายงานว่าเขามีปากเสียงกับเรโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของทีมถึงแนวทางการบริหารของบอร์ดอีกด้วย รายงานจากเดลี่เมลระบุปอเชติโน่วางแผนที่จะรั้งตัวแฮร์รี่เคนให้ค้าแข้งต่อกับไก่เดือทองอีกหนึ่งซีซั่นแม้เจ้าตัวจะแสดงท่าทีต้องการย้ายออกจากถิ่นลิลลี่ไวท์ซัมเมอร์นี้ก็ตามเมื่อจบฤดูกาลด้วยอันดับ 7 บนตาราง และทำได้เพียงคว้าโควต้ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านั้น ท็อตแนมฮอสเปอร์อาจเต็มใจขายแฮร์รี่เคนให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หากพวกเขาได้ตัวกาเบรียล เคซุสพร้อมกับเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งกองหน้าชาวบราซิลรายนี้มีมูลค่าประมาณ 70 ล้านปอนด์ การที่สเปอร์แสดงความสนใจในตัวกองหน้าของแมนซิตี้ทำให้มีความเป็นไปได้ในการทำข้อตกลงเงินสดบวกกับการแลกตัวนักเตะอย่างแฮร์รี่เคน คาดว่าแดเนียล เลวีประธานสโมสรสเปอร์ต้องพยายามอย่างหนักในการต่อรองข้อตกลงต่างๆหากต้องเสียกัปตันอย่างแฮร์รี่เคนไปให้กับแมนซิตี้ แต่ล่าสุดเดลี่สตาร์ซันเดย์เชื่อว่าข้อเสนอเป็นตัวนักเตะอย่างเคซุสที่มีมูลค่า 70 ล้านปอนด์บวกกับเงินสดในราคาที่ใกล้เคียงกันอาจสามารถล่อใจทัพไก่เดือยทองได้ เป๊ป กัวร์ดิโอลาเจ้านายใหญ่ของแมนซิตี้ไม่เต็มใจที่จะสูญเสียเคซุสในวัย 24 ให้กับทีมอื่น แต่การทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของดีลข้อตกลงนี้ อาจเป็นวิธีที่ถูกกว่าในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนวัย 28 และบางทีแมนซิตี้อาจจะลองยื่นข้อเสนอเป็นปากกันหลังอย่างนาธานอาเก้วัย 26 ให้กับสเปอร์แทน แต่เคซุสที่ถือว่าเป็นการทดแทนกันได้โดยตรงในตำแหน่งกองหน้า น่าจะทำให้ยอดทีมแห่งลอนดอนสนใจมากกว่า อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทั้งหมดมีความซับซ้อนมากขึ้น เมื่อสเปอร์ยังไม่มีผู้จัดการทีม และหากปอเชตติโน่กลับมาคุมสเปอร์อีกครั้งจริง เขาก็คงไม่อยากกลับมาแล้วพบว่าไม่มีแฮร์รี่เคน และไม่มีการรับประกันว่าการกลับมาของพอชจะเปลี่ยนความตั้งใจของเคนที่จะย้ายไปร่วมสโมสรที่ทำให้เขามีโอกาสคว้าแชมป์มากกว่าได้หรือไม่ ทั้งนี้แฮร์รี่เคนมีฤดูร้อนที่วุ่นวายรออยู่ข้างหน้า เริ่มจากศึกยูโร 2020 ที่เจ้าตัวจะต้องโฟกัสในเร็วๆนี้ และดูเหมือนว่าอนาคตของกองหน้ารายนี้ จะไม่มีแนวโน้มที่จะได้คำตอบก่อนทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนหน้า มีรายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้จะขอให้ท็อตแนมฮอสเปอร์เซ็น 3 ดาวดังของอินเตอร์มิลาน หากต้องการให้เขาเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมที่ว่างอยู่ คอนเต้กำลังมองหาสโมสรใหม่หลังตัดสินใจแยกทางกับอินเตอร์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แม้จะเพิ่งพาช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกหนแรกได้ในรอบ 11 ปี อย่างไรก็ตามการจากไปของเขาท่ามกลางกระแสข่าวลือเกี่ยวกับความขัดแย้งของเจ้าของสโมสรในด้านการเงิน พร้อมทั้งมีการอ้างว่าสโมสรจำเป็นจะต้องลดต้นทุนและขายผู้เล่นชื่อดังในซัมเมอร์นี้ รายงานจากสื่อหลายเจ้าอ้างว่าเขาได้พูดคุยกับสเปอร์แล้ว และหนึ่งในสื่ออิตาลีอย่างลาสแตมป้าระบุเพิ่มเติมอีกว่า เดเน่เลวีประธานสโมสรจากลอนดอน